สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจอยโสธราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์จะเดินทางไปที่ตลาดนะคะ เพื่อที่จะทำการซื้อนะคะเครื่องครัวนะคะ แล้วก็เครื่องที่จำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ผงซักฟอก สบู่นะคะ แฟบนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ อาจารย์จะนำเสื้อผ้าอาภรณ์อาหารที่นอนหมอนมุ้งนะคะ แล้วก็เป็นถ้วยโถโอชามนะคะ หม้อไหกะละมัง ครกนะคะ สาก แล้วก็กระติกน้ำกาน้ำนะคะ แล้วก็ผ้าห่ม ผ้าถุง เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ข้าวสารนะคะ แล้วก็ยารักษาโรคนะคะ เอาไปมอบให้กับคนยากจนนะคะจำนวน 5 ครอบครัวนะคะ ที่อาจารย์ทำการศึกษาพื้นที่มาแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะเดินทางแต่เช้านะคะ กับพนักงานนะคะ ผู้ร่วมด้วยก็ประมาณ 1 2 3 3 คนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอใช้เวลาในการไปซื้อของที่จำเป็นและสำคัญที่จะมาจัดเป็นชุดๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนจัดเป็นชุดๆ เดี๋ยวอาจารย์จะอัดวิดีโอนะคะ ไว้ให้ทุกท่านได้ชื่นชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนากิจกรรมดีๆด้วยกันค่ะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ